ค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะมาคุยกันถึงเบื้องหลังเบื้องลึกของดูไบ ดูไบไม่ใช่ประเทศแต่มันคือเมืองในประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ค่ะทุกคน อันนี้หลายคนชอบเข้าใจผิดนะคะ เราจะมาพูดกันต่อก็คือว่าคนดูไบรวยจริงไหม ทุกคนชอบบอกว่าโอเคพี่ครีมดูไบไงก็ต้องรวยแน่นอน บอกเลยว่าไม่ <laughs> ไม่ทุกคนค่ะทุกคน ก็คือจะเล่าให้ฟังก่อนนะคะว่าดูไบเขาจะมีประชากรของเขาคือคนเอมิราตี คนเอมิราตีก็คือเป็นสัญชาติของเอมิเรตส์นะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วค่ะอาชีพหลักเขาจะทำงานกับรัฐบาลหรือว่าทำงานราชการ คือยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นเคสของลูกเรือกับเคสของนักบินในสายการบินเอมิเรตส์อย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่าคุณอ่ะเป็นคนสัญชาติเอมิราตีคุณจะได้เงินเดือนแล้วก็สวัสดิการดีกว่าคนต่างชาติถึงสองเท่าค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ทำงานราชการก็ได้เงินเดือนเป็นแสนอยู่แล้วที่ดูไบ แต่ว่าเม็ดเงินที่เขาได้แบบเยอะๆจริงๆอ่ะเขามาจาก foreigner investment ก็คือว่าเงินมาจากที่ต่างชาติเข้ามาลงทุนที่ดูไบค่ะ ถามว่าคนเอมิราตีนะคะ สวัสดิการที่แบบโอ้คุณครีมก็เห็นเขามารักษาตัวที่แบบโรงพยาบาลชั้นนำในไทย จะบอกเลยว่ามารักษาตัวจริง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ รัฐบาลจ่ายให้ค่ะ เขาไม่ได้จ่ายเอง นั่นก็เลยเป็นที่มาว่าสวัสดิการทุกอย่างเขาได้ค่อนข้างเยอะ มันก็เลยจะครอบคลุมหลาย ๆ อย่างอยู่แล้ว คนเอมิเรตส์นะคะรับราชการแล้วก็ลงทุนอสังหาริมทรัพย์ ถ้าอีกเรื่องหนึ่งก็คืออสังหาริมทรัพย์ในดูไบเป็นอันดับต้นๆ ก็คือเบอร์หนึ่งในตะวันออกกลางนะคะ ก็จะอยู่ที่ดูไบเรื่องของการลงทุนอสังหา ก็คือเป็นการซื้ออสังหาเสร็จ คุณสามารถได้สัญชาติได้เลย นั่นก็คือที่ดูไบค่ะ แล้วก็ที่เอมิเรตส์นะคะ ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มีหลาย free trade zone มากๆ คือถ้าจะบอกว่าดูไบรวยขนาดนั้นไหมเอมิราตีมีประชากรประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำ แต่ว่าปีนี้คิดว่าน่าจะเหลือประมาณ เก้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ก็คือเม็ดเงินหลักๆเขามาจากเงินที่ต่างชาติมาลงทุน แล้วก็เปิดบริษัทร่วมกับคนเอมิราตีก็คือเหมือนคนเอมิราตีอะค่ะเขาเปิดบริษัท อย่างเช่นเขาเขาเปิดบริษัทร่วมกับพี่ครีมเนาะเขาอาจจะ take หุ้นไปแบบ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์อะแล้วที่เหลือเป็นหุ้นพี่ครีม แต่ว่าในปัจจุบันนี้ค่ะ ไม่แล้วปัจจุบันนี้ก็คือพี่ครีมสามารถที่จะเปิดบริษัทโดยที่ไม่ต้องมี partner เป็นคนเอมิเรตส์ก็ได้ แต่ว่ามันจะมีแบบเงื่อนไขว่าเออเราจะต้องต่อ license นั้นอะทุกปี ก็จะเป็นประมาณนี้และเงินพวกนี้ค่ะ รัฐบาลเขาก็จะไปแบบแจกจ่ายให้กับประชาชนเขาไม่ว่าจะเป็นสวัสดิการในเรื่องของการรักษาตัวที่ต่างประเทศ ค่าครองชีพต่างๆนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ นั่นแหละค่ะ ก็คือเรื่องเบื้องลึกเบื้องจริงของคนเอมิราตีค่ะ